สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ ราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม 15 สิงหาคม และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ ตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เปิดดวงแม่นยำ เจาะลึกทุกคำตอบกับอ.หนึ่งพยากรณ์ ค่าครูเพียง 300 บาทถามได้ 3 คำถามการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพแก้เคล็ด เสริมดวงชีวิตปัง บริการของเราไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ไทย จุดเด่นของเราทำนายตรงประเด็นครบทุกคำตอบที่คุณอยากรู้แนะนำแนวทางปรับดวงเสริมชีวิตให้ปัง ส่งคำทำนายเป็นไฟล์เอกสาร เก็บไว้อ่านได้ตลอด รีบจองคิวเลย ทักแชทมาที่ Open Chat อ.หนึ่งพยากรณ์สแกน QR Code ด้านล่าง เพื่อจองคิวได้ทันที พร้อมดูดวงทุกวันรับดูดวงวันละไม่เกิน 5 คิวหลังจากส่งวันต่อเดือนปีเกิดเวลาเกิดหากทราบ ใช้เวลาทำนาย 3-5 วัน แล้วส่งผลการทำนายให้คุณ ให้เรานำทางคุณสู่อนาคตที่สดใส
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนกันยายน 2568 สำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎกับอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ Nueng789 การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ยิปซีแบบ Celtic Cross Spread เพื่อเจาะลึกภาพรวมการงานการเงินความรักและแนวทางชีวิตของคุณค่ะตอนที่ 1 ตัวคุณในช่วงนี้ไพ่ The High Priestess เดือนนี้คุณอาจอยู่ในพลังงานที่สับสนวุ่นวายและยังมองไม่เห็นทางออกชัดเจนคุณอาจใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผลในการตัดสินใจการงานเหมาะกับงานเบื้องหลังหรืองานสร้างสรรค์การเงินควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ความรักยังไม่มั่นคงคนโสดอาจพบรักซ่อนเร้นส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์อาจไม่เปิดเผยตอนที่ 2 สิ่งที่มากระทบไพ่ Two of Swords คุณอาจได้รับข่าวหรือเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจบางอย่างแต่กลับลังเลไม่มั่นใจและอาจเกิดความผิดพลาดด้านเอกสารหรือการสื่อสารหากมีคู่ควรระวังการใช้อารมณ์กับคำพูดตอนที่ 3 อนาคตผู้ใหญ่ไพ่ Six of Cups อนาคตจะมีมิตรภาพดีๆหรือการพบปะกับคนเก่าๆครอบครัวอบอุ่นและมีความสามัคคี การงานอาจได้คำปรึกษาที่ดีจากผู้มีประสบการณ์สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ตอนที่ 4 พลังงานที่ผ่านมาไพ่ Four of Swords ที่ผ่านมาเป็นช่วงพักหรือหยุดนิ่งไม่มีความคืบหน้าการเงินอาจไม่ลื่นไหล สุขภาพควรระวังจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ความรักยังไม่มีความก้าวหน้า หรือห่างเหินจากคู่ตอนที่ 5 อดีตไพ่ Strength คุณเคยผ่านความเหน็ดเหนื่อยและกดดันสูง แต่สิ่งนี้ทำให้คุณแข็งแกร่ง และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นลูกน้องหรือบริวารอาจหัวแข็ง แต่ก็แบ่งเบาภาระคุณได้ ตอนที่ 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นไพ่ Nine of Swords ช่วงหน้ามีเกณฑ์ความเครียดสูง ความผิดหวังหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนงานการเงินยังมีปัญหาเรื้อรัง ควรระวังหนี้สินความรักเสี่ยงต่อการเลิกราหรือถูกทอดทิ้ง ตอนที่ 7 แนวทางแก้ไขไพ่ The Devil ควรควบคุมอารมณ์และไม่ใจร้อน หลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ไม่โปร่งใส หรือพึ่งพาคนมีอำนาจจนเกินไปเลือกวิธีที่ไม่ทำร้ายตนเองและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตอนที่ 8 คนรอบตัวไพ่ Nine of Cups คุณอาจเข้าสังคมเล็กๆ หรือมีความสุขกับสิ่งที่มีแต่ยังคงแสวงหาบางสิ่งเพื่อเติมเต็มความรักอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ตอนที่ 9 ความหวังภายในไพ่ Queen of Swords คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวต้องพึ่งพาตนเองแม้เผชิญอุปสรรคมากมาย แต่คุณยังสามารถสร้างชีวิตด้วยตัวเองได้ควรระวังความคิดลบที่ทำลายกำลังใจ ตอนที่ 10 บทสรุปไพ่ Six of Pentacles สิ่งที่คุณทำไว้จะได้รับผลตอบแทน ถ้าเคยช่วยเหลือผู้อื่น คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือกลับคืนการเงินยังคงหมุนเวียนไปมา ควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายความรักต่างฝ่ายต่างให้และรับอย่างสมดุล และนี่คือคำทำนายลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกันยายน 2568 ค่ะ อย่าลืมว่าดวงเป็นเพียงแนวทางการกระทำคือตัวกำหนดจริง หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ Nueng789 ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ
การร่วมสนุกกับช่องอ.หนึ่งพยากรณ์เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆนี้กดติดตามและกดกระดิ่งช่องอ.หนึ่งพยากรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดถูกใจคลิปวิดีโอของอาจารย์คอมเมนต์ใต้คลิปบอกความรู้สึกหลังดูดวงตรงหรือไม่ตรงแบ่งปันความรู้สึกหรือคำแนะนำที่อยากส่งถึงอ.หนึ่งพยากรณ์รางวัลพิเศษทุกเดือนอาจารย์จะสุ่มผู้โชคดี 3 ท่านรับรางวัลสุดพิเศษพยากรณ์แบบส่วนตัวฟรีถามได้ 3 คำถามครอบคลุมทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ร่วมสนุกได้ทุกเดือนอย่าลืมมาลุ้นเป็นผู้โชคดีด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ